สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคน ที่ให้เกียรติติดตามรับชม ผมนกน้อยลูกอีสานล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม ซึ่งเป็นลูกหลานของชาวบ้านเซินลาดเกษมศรีตำบลนาดีอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูโดยกำเนิดครับผม ลูกอีสานล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ฮะ นี่ครับ เมื่อนี้กติพาพี่พาน้องมานี่เลยครับ กิน หมากไม้ตามฤดูกาลครับผม เออ น้ำพริกเกลือ น้ำพริก เผ็ดตายบ่เอาเรื่องคือเก่าแล้วครับ โอ้ย กินไปแล้วก็ยักสิเป็นจั่งใดครับ <laughs> คือ ปีนี้นี่ถือว่าหากินง่ายพอสมควรครับ เพราะว่ามันแล้งเพิ่นว่า ตกแล้งมาปีใดนี่บักค้อนี่สังเกตเลยครับ บักค้อที่ดกครับผม ต้นน้อยๆก็ หมากดกว่าซั่น นี่นะครับ อ่ะ ต้องเว้าหลายใหญ่ห่างครับผม จัดเลย อันนี้ก็ได้แกะไปอีกส่วนหนึ่งแล้วนะครับนี่ นี่ เหลืองอำตาม ตามฤดูกาลครับผมผลไม้หมากไม้ ส่วนหนึ่ง ซึ่งก่อนหน้านี้ก็แม่น หมากแง้วครับผม ผลไม้ หมากไม้ตามฤดูกาล เอา ลองคำแรกก่อนเลยครับคำใหญ่ๆรวด ใส่ใจดี บ่มีผิดหวังครับ ส้ม ขออนุญาตไข่ไข่ในครับผม ปากกาเดือดมันหลายผด เครื่องสมเครื่องเผ็ดพี่น้อง ผู้ใดที่บ่มีโอกาสได้กินปีนี้นี่ ก็บ่ต้องเสียใจครับ <laughs> ปีหน้ายังมี <laughs> โอ้ แต่ดกคักครับ ดกคักต้นบ่ใหญ่ ก็เอาง่ายๆ อื้อหือ พี่น้องเอ้ย ส้ม เผ็ดตายบ่เรื่องคือเก่าละ เฮ็ดให้เจ้าของกินก็ได้ เอ่อก็ คลิปนี้ก็อยากขอบคุณ พี่ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง ที่เขามาให้กำลังแรงใจ สำหรับช่องน้องใหม่ที่เพิ่งเปิดเพิ่งหัดเฮ็ด ซึ่งเกินคาดครับผม บ่คิดว่า พี่น้องที่เขามาให้ความสนใจหลายขนาดนี้ ซึ่งก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆครับผม เพื่อน ถึง คนที่ติดตามครับ หนึ่งเสียงหนึ่งติดตามก็เป็นกำลังแรงใจดีครับ โอ้มีแห้งมีกำลังใจสู้ต่อครับ ซึ่งผมก็เพิ่งเปิดได้แค่ประมาณสัก เดือนสองเดือนนี่นะครับ แต่ผู้ติดตามเนี่ยเกินคาด ผมก็หวังว่าจะมี ผู้ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจผมไปเรื่อยๆจน ได้มีโอกาสได้สร้าง รายได้คือ ผู้ที่เพิ่นสำเร็จมาแล้วครับ นี่ก็เป็น ญาติ ที่แนะนำครับ ซึ่งเป็น น้องสาวเป็นญาติลูกพี่ลูกน้องนะครับ ที่เพิ่นแนะนำช่วงที่ติดพิษ โควิดระบาดนะครับ ได้ได้ตกงานได้กลับมาอยู่บ้าน เวลาไปไล่หนูไปเฮ็ดหยังกิจกรรมต่างๆ ผมก็สิมักไลฟ์สดลง ในเฟซในช่อง ในเฟซบุ๊กของผมนะครับ น้องเพิ่นเห็นก็เออมันเป็นตาเบิ่ง มันเป็นวิถีชีวิตของอันชาวลูกอีสาน ที่หาอยู่หากินนะครับ เพิ่นก็เลยแนะนำ คือบ่ลองเปิดช่อง YouTube เบิ่งอ้าย แล้วก็เฮ็ดคลิปหาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังลงว่าซั่น ที่แรกก็ ก็ปฏิเสธน้องเขาไปแล้วครับเพราะผมบ่ค่อยรู้เรื่องบ่มีความรู้เลยล่ะครับบ่มีจักอย่างเลย ความรู้เกี่ยวกับเป็น สุดท้ายก็เลยลองหัดเบิ่งเทิงคำแนะนำของน้องเพิ่นล่ะ เทิงใน YouTube จนทุกมื้อนี้ก็พอถูๆไถๆไปได้ครับก็ รู้จัก ใส่นั่นใส่นี่ ตัดต่อ จนทุกมื้อนี้ก็ <coughs> ลงไปเรื่อยๆครับผม มื้อนี้ก็พาพี่น้องมานั่งกินกับบรรยากาศ ข้างล่างนี่ก็ คอกเป็ดครับ เป็นเป็ดเป็ดผู้เป็ดสาว เป็ดหนุ่มเป็ดสาวกำลังอัน ไง กำลังอันนี้ครับ แล้วทั้งข้างนี่ก็เป็น เป็ด อีกชุดหนึ่งครับมันมีสามชุดครับอยู่นี่แล้วก็ทั้งหลังนี่ก็ที่ อีกชุดหนึ่งเพิ่งอันเบาะเมื่อวานเมื่อก่อนครับเอามาอนุบาลไว้ก่อน อันนี้ก็ บ่มีเงินซื้อหัวอาหารก็กลใส่เดือนหรือขี้ไก่เดือนแล้วครับให้กินก่อนก็มีข้าวปลายกับห้ำ <laughs> น้องเอ้ยอยู่ไฮ่อยู่นาครับ ให้กินซ้ำที่มีนี่แหละครับ <laughs> แต่กินข้าวหลายไรกับบ่ได้ ข้าวคนก็สิบ่พอกิน <laughs> ก็เลย ได้กลเนี่ยครับข้างหลังพอดีมันก็ถือว่าดินงามดินดีครับขี้ไก่เดือนหลาย เมื่อเช้านี้ก็ก้นให้แบบ เกือบร้อยตัวครับ ปั่นกันกิน คอกน้อยๆบ่ออกมาเมื่อวานก็กินเป็น ผมก็เงึดหัวสิแตก ตั้งบยันเป็น เกี่ยวท้องเกี่ยวใส่แต่บุ <laughs> อืม อ่ะ จัดต่อเลยครับอัน น้ำจิ้มนี่ผมก็สิใส่ปลาแดกน้ำครับนี่ เบิ่งสีมันสิเข้มข้นครับ แซ่บ นัว ลงกลืนก็มีครับ <laughs> อืม ระดับ ด้วยพันล้านเขาเจ้าก็บ่ได้กินเด้อครับผลไม้อีสานเฮาจังซี่ มีแต่เฮานี่ล่ะหาปีนกินเอง <laughs> เขาเจ้าบ่มาสนใจ เนี่ยพี่น้อง ปลาดสมแฮงครับ แซ่บสวงวะ กินแล้วแล้วก็ได้ได้เป็นบูปลาอ้อยต่อแล้วครับใบนี่เอา เลยครับ ขอบคุณหลายๆอีหลีครับ ทุกกำลังแรงใจที่เขามา เบิ่งเขามาคอมเมนต์เขามาติดตาม อู้ บ่คิดว่าที่เป็นจังซี่ครับ เกินคาดเกินคาดพี่น้อง จากคนที่ บ่รู้สิเฮ็ดหยัง ช่วงติดพิษโควิด สองเดือนเมื่อกี้นี่ก็ได้หัดถัดเฮ็ด โอ้ ขอบคุณจากใจอีหลีครับที่ติดตาม พอแล้วกันน้ำตาสิไหล ดีใจหลายพี่น้อง ดีใจครับ ส่วนได้เป็นพันเป็นหมื่นคือเขาเจ้านี่สิบ่ นั่งเทิงเว้าเทิงนั่งไห้อยู่บ่ <laughs> ซึ้งใจหลาย เอา เทิงกินเทิงแกะไปใส่น้ำครับเดี๋ยวมันสิขาดตอนพี่น้อง อืม มันสิกินอย่างเดี๋ยวบ่แกะใส่นี่ก็ขาดตอนนี้ เสียเวลาจักหน่อยครับ อืมเอา หมูหลายใหญ่ห้างครับจัดเลย อืม เลียเลียลึดหลดไปยังเลยพี่น้อง ที่บ่กินได้หลายเป็นยัง เอาสิมึงดูกินเป็นปะ <laughs> โอ้ เออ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  เป็ดกินอีเลียครับ ตายฮะ ท้องเสียเด้อชัว <laughs> กินตัวดิบตัวแดนกินยังไห้ก็ที่กินเอารส อือหือ ครับพี่น้อง หลายๆครับ นี่ก็ไปได้มาจากกัน หน้าของ พี่นางครับเมียพี่ชาย ขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ย อู้ ทั้งเผ็ดทั้งสมพี่น้องเอ้ย ครับ อุ้ยสีเหลืองสีสมอุ้ย <laughs> คือ หลักๆมื้อนี้ก็คืออยากมาขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่เขามาติดตาม มาคอมเมนต์มากดไลค์กดแชร์ให้กำลังแรงใจนี่แหละครับ บอกซื่อๆซะนั่นเป็น พลังในการที่ คนที่หัดเฮ็ด YouTube นี่มัน ก็ดี ดีครับครับอธิบายบ่ถูกเลยล่ะ เนี่ยหลักๆคืออยากมาอัดคลิปขอบคุณนี่แหละครับพี่น้อง ก็หวังว่าพี่น้องที่ได้เบิ่งแล้วสิมีความสุขมีความเพลิดเพลินในการรับชม ถ้ามีอันใดที่ที่แนะนำก็ หรือติชมก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับทางใต้ อันคลิปนี่แหละครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกหลานของชาวอีสานอีกสักคนหนึ่งด้วยครับพี่น้อง ก็จะมีกำลังใจเฮ็ด ว่าตอนนี้ก็ยัง หาการหางานเฮ็ดบ่ได้ก็เลยได้ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาซอยพ่อซอยแม่นี่แหละครับอยู่บ้าน หวังว่าสถานการณ์ทางโลกทางภัยมันสิดีขึ้นไวๆครับ ให้เศรษฐกิจดีขึ้นเร็วๆสิได้ ตั้งหลักปักฐานกันใหม่ครับพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้องสู้ไปพร้อมกันครับสู้ครับอย่าไปถอยมันครับ คือที่เจอเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเจอภัยหลอกภัยแล้ง ก็อย่าไปท้อครับปีใหม่ปีหน้าก็ยังมี ผมก็อ่วมหนักคือกันล่ะ <laughs> แต่ก็ต้องสู้ครับพี่น้องอันใดพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปก่อน อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังแรงใจในเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ